ขณะนี้ สิบห้านาฬิกาหกนาทีนะครับญาติธรรมทุกคนทุกท่าน สาธุครับผม
พวงมาลัยบูชาต่อที่บ้านได้เลยนะคะหลวงตาท่านรับไว้แล้ว
วางโทรศัพท์ก่อนนะครับ
โทรศัพท์ที่พื้นเลย
สาธุครับผม
จะยกขึ้นรถค่ะ
รถสิบล้อ กำลังขนแมคโคร ฝั่ง ขวามือนี่ก็เป็น สถานตรวจสภาพรถนะครับบ้านคา นี่ก็เป็น
บ้านค่าเหลืออยู่สองกิโลหลวงตา
เจ้าพนักงาน
บ้านค่าเหลืออยู่สองกิโล กิโล ครับจอมบึงสามสิบหก
บ้านคาสองกิโล
เหลือสองกิโล
จอมบึงสามสิบหกครับ
สาธุวางโทรศัพท์ครับผมวางโทรศัพท์ก่อนครับผมสาธุสาธุ
พี่วางโทรศัพท์ก่อน บ้านคาสองกิโลจอมบึงสามสิบหกกิโลนะครับ
ยกน้ำขึ้นเลยครับผมวางโทรศัพท์เลยครับผมครับผมสาธุสาธุแต่เอามือแตะน้ำเลยครับ ครับผมครับครับวางลงครับผม แต่ละมือแตะน้ำครับผมสาธุสาธุครับผม
แก้วเก้าหมา
ผมเอามือแตะน้ำยกน้ำขึ้นถวายเลยคุณยายครับผมครับยกมือขึ้นครับผมสาธุสาธุ
พวงมาลัยเก็บไว้บูชาเลยนะ พวงมาลัยเก็บไว้บูชาเลยนะคะแม่
ครับผมสาธุสาธุ
พวงมาลัยเก็บไว้บูชาเลยนะคะหลวงตารับไว้หมดแล้วพวงมาลัยเก็บไว้บูชาเลยนะวางลงเลยครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เก็บ
สาธุครับผมสาธุ จับจับจับคุณยายจับจับเพชรน้ำทั้งสองทั้งสองสูงเลยคุณยายจับทั้งสองถึงสาธุสาธุ
พวงมาลัยเก็บไว้บูชาเลยนะคะ
จับน้ำไปก่อนนะครับผม
พวงมาลัยเก็บไว้บูชาเลยนะคะหลวงตาท่านรับไว้ให้หมดแล้ว
สวัสดีครับผ
น้ำเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะยกขึ้นท้ายรถนะหลวงตาท่านรับแล้วเขาบอกว่า
ม สาธุครับผม
พวงมาลัยเก็บไว้บูชาเลยนะคะน้ำวางลงเลยนะคะ
วางลงก่อนครับอ่าสาธุ เอาพวงมาลัยไว้ด้วยนะครับ สาธุครับ
วางไว้เลยค่ะ พวงมาลัยเก็บไว้บูชาเลยนะคะ วางเลยค่ะเราท่านรับไว้หมดแล้วนะคะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะรับขึ้นรถนะคะพวงมาลัยไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
สาธุครับ
เหลือกิโลสี่โฟ ไปเลยครับ ครับผม นั่งนั่งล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 งครับผมครับสาธุสาธุ ครับผมวางกับพื้น
พวงมาลัยเก็บไว้บูชาเลยนะคะพวงมาลัยเก็บไว้บูชา
ครับ
เก็บไว้บูชา
หัวขึ้นมาครับเงยหัวขึ้นมาครับผมเงยหัวขึ้นมาครับผมครับเงยหัวขึ้นมาครับผมสาธุครับเงยหัวขึ้นมาครับผม
กินตัวตรงๆไว้นะครับ
สาธุสาธุ
สาธุครับ
ผมสาธุสาธุครับ
สาธุครับ
ค่ะกลับไปเอากลับไปเป็นน้ำมงคลได้เลยนะคะ
<laughs> สาธุครับ
พวงมาลัยเก็บไว้บูชาเลยนะคะน้ำวางลงเลยลูกเดี๋ยวรถมารับ
สาธุครับผมสาธุครับผม สาธุครับ
วางโทรศัพท์ครับผม
มาตรงนี้ก่อน
สาธุครับยกน้ำครับวางโทรศัพท์เลยยกน้ำ
ถอดหมวกด้วยนะพี่นะ
เดี๋ยวเจอกันที่โรงเรียน
ขอบคุณครับ
นกกระว่าวครับนกกระว่าว
โอ้ ครับ เดี๋ยวไปที่โรงเรียนนะพี่นะ
เดี๋ยวครับ
ครับผม
พวงมาลัยเก็บไว้เลยนะคะ
นะครับพี่
เลยนะคะ
เอฟ ซี นะครับตั้มดั้มซิ่งนะครับเนาะ
แต่น้ำครับแต่น้ำแต่น้ำครับผมแต่น้ำแต่น้ำครับผมแต่น้ำ ดังนั้นเงยหน้าขึ้นครับวางโทรศัพท์ครับวาง
เก็บไว้บูชาเลยนะคะหลวงตาท่านรับไว้ให้หมดแล้วนะคะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะยกน้ำขึ้นรถนะคะพวงมาลัยเก็บไว้บูชาเลยนะ
ครับพ่อ
เอาเลยค่ะเอาเลยพวงมาลัยเก็บไว้บูชาเลยนะคะเอาน้ำมงคลกลับบ้านได้เลย
เอาไว้เลยนะครับคุณคุณลุงเอาไว้เลยเด้อเป็นมงคลนะครับ
วาง ยกยกขึ้นยกขึ้น
สาธุสาธุครับ สาธุสาธุครับผม
วางลงเลยค่ะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะยกขึ้นรถนะอยากได้น้ำมงคล
สาธุครับผม
น้ำวางลงเลยค่ะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะยกขึ้นรถนะคะ
ครับสวัสดีพี่อำนวยนะครับนะสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ ครับขณะนี้ก็ใกล้ถึงแล้วนะครับ
วางโทรศัพท์ลงกับพื้นก่อนครับวางโทรศัพท์ลงกับพื้นก่อนครับ
พนมมือขึ้นครับ
สาธุสาธุ วางโทรศัพท์ก่อนครับผม
ครับผมเดี๋ยวดอกไม้นำไปบูชาพระที่บ้านนะพี่นะครับดอกไม้นำไปบูชาพระที่บ้านครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ
พื้นครับแต่น้ำวางโทรศัพท์ลงกับพื้นแต่น้ำ